ครับทุกท่าน คลิปนี้ผมก็ขอเป็น EP ที่ 2 นะครับ หมายเก่าหมายเดิมครับผม บางทีได้ตัวแรกนะครับ นี่ผมขอเป็น EP ที่ 2 นะครับ ครับ ใส่ไว้กันนี้นะครับ ตอนนั้นใส่ไว้หม่องนี้นะครับผม ได้อยู่นี่นะครับ วันนี้ก็เลยย้ายมาอยู่นี่นะครับผม มาใส่ไว้ข้างนี้นะครับ ผ่านอยู่นะครับ หลังนั้นผ่านอยู่สองหลัง เดี๋ยวย่างเบิ่งกันเลยครับผม ใส่ไว้ที่ เอา ยังครับ ครับ ครับ เดี๋ยว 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 พุ้น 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 ครับผม ท่านอยู่พุ้น อู้ ติดแล้วครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บก่อนครับผม พุ้นนะครับ สั่นดีๆ อยู่เนี่ยนะ พุ้นนะครับ ครับ นี่ครับผม ได้แล้วครับ นี่ ใส่ไว้นี่นะครับ นี่ครับ ใส่ไว้นี่นะครับ ลากมาพี้นะครับ นี่ ลากมาพี้นะครับ เกือบแม่นเข้าฮูครับผม ลากมา ลากมาไว้นี่ใครอยู่ครับ นี่หญ้าไว้ ว่าได้พัน เกือบมันบ่ได้แล้วครับ นี่ก็พันนะครับ ใส่ไว้ก่อน ไปครับผม นี่ เฮ้ย ฟังพุ้นครับ เดี๋ยวฟังพุ้นครับ ไปผม ทีนี้ครับ ผมปฏิ ไปครับผม พยายามพุ้นครับ พุ้น ครับ สรุปผลครับ EP ที่ 2 หนึ่งแต้มครับผม ซ้ำกันกับ EP ที่ 1 เลยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังให้ด้วยครับผม คลิปนี้ ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมมายามบ่วง EP ที่2นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจ คลิป ทำคลิปต่อไป เจอกัน EP หน้าครับผม คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ